สวัสดีจ้าเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง One One Do Series ในวันนี้ไอจะมาสปอยภาค 2 ของซีรีส์วายสุดน่ารักอย่างเรื่องร้านสะดวกซักมินาโตะการค้าให้ฟังกันแล้วจ้า เพื่อนๆคนไหนที่เคยฟังสปอยภาคหนึ่งมาก่อนแล้วนั้น ก็เตรียมพร้อมรับแรงกระแทกจากความคลั่งรักของหนุ่มน้อยอย่างชินทาโร่ที่เขาจะกลับมาโชว์ความหวานกับมินาโตะแบบจัดเต็มอีกครั้ง เพื่อนๆเตรียมหาหมอนเตรียมจิกกันได้เลยจ้า ส่วนใครที่ยังไม่เคยรับฟัง ก็สามารถย้อนกลับไปฟังแบบคลิปรวมตอนได้ที่ playlist ของช่องเลยนะคะ ไอขอรับรองเลยว่าเพื่อนๆจะไม่ผิดหวังกับคู่นี้อย่างแน่นอนจ้า แต่ก่อนที่จะไปฟังสปอยก็เช่นเคยนะคะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอทำคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ จากเรื่องราวในซีซั่นที่ 1 มินาโตะที่เพิ่งเข้าใจความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองว่าเขาเผลอตกหลุมรักเจ้าเด็กม.ปลายอย่างชินทาโร่เข้าอย่างจังซะแล้ว เขาเลยตัดสินใจสารภาพความรู้สึกทุกอย่างกับชินทาโร่ไป และในที่สุดมินาโตะกับชินทาโร่ก็ใจตรงกันจริงๆสักที พวกเขาทั้งคู่เลยตกลงคบหากันเป็นแฟนตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา นับจากวันนั้นวันเวลาก็ล่วงเลยผ่านมา 3 เดือนแล้ว มินาโตะก็ยังคงใช้ชีวิตเป็นหนุ่มสุดชิลอยู่ที่ร้านซักผ้าของเขาเหมือนเดิม แต่ที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ก็ตรงที่เขานั้นมีแฟนสุดหล่ออย่างชินทาโร่คอยมาหาและออดอ้อนมินาโตะอยู่ทุกๆวัน แต่ก็นั่นแหละครับท่านผู้ฟัง มินาโตะก็ยังคงขี้อายอยู่เหมือนเดิม ต่อให้ชินทาโร่จะเข้าไปจูบแก้มเขาในฐานะแฟน มินาโตะก็ยังคงสะดิดสะดิ้งเป็นกุ้งเต้นไม่เปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนเลยสักนิด แต่คิดว่าชินจะแคร์หรอ ก็ไม่นี่ เขาก็กลับเฉยๆซะมากกว่า พอต่อให้มินาโตะขัดขืนเขาก็จะทำอีกอยู่ดี number one ไม่เปลี่ยนเลยจริงๆนะชินทาโร่ ส่วนทางฝั่งของคู่รองอย่างอาสกากับชูคุงนั้น โมเมนต์ความหวานถือว่าแห้งแล้งหนักมาก หนักชนิดที่ว่าจืดสนิทเลยก็ว่าได้ พอจากซีซั่นหนึ่งนั้นอาสกาเฝ้าตามต้อหนุ่มสุดมึนอย่างชูคุงมาเนิ่นนาน จนในที่สุดเขาก็จีบติดจนสามารถตกลงคบเป็นแฟนกันจนได้ และเพราะเหตุนี้เลยทำให้อาสกามีแรงฮึดสู้ กลับมาตั้งใจเรียนอีกครั้งหนึ่ง เพื่อสอบเข้ามหาวิทยาลัย ตามที่ชูคุงแนะนำอยากให้เรียนนั่นเองจ้า เอาวะอาสกาเพื่อผู้เราต้องทำได้เว้ย แต่แทนที่จะมีโมเมนต์หวานๆนั่งติวหนังสือกันอย่างมุ้งมิ้งตามที่อาสกาคิดกลับกลายเป็นว่าชูคุงนั้นซึนหนักมากหนักชนิดที่ว่าต่อให้อาสกาอ้อร้อออดอ้อนหนักขนาดไหน ชูคุงก็ทำหน้ามึนอย่างเดียวทำเอาอาสกาจิตใจห่อเหี่ยว ไม่มีเรี่ยวแรงจะเรียนหนังสืออีกต่อไป โอ้ยสงสารอาสกาเหนื่อยยันซีซั่น2เลยนะจ๊ะ ทางด้านคู่หลักก็แห้งแล้งไม่ต่างกันเพราะโมเมนต์หวานๆนั้นแทบจะไม่มีเลย สาเหตุมาจากที่มินาโตะนั้นคอยเอาแต่หลบเลี่ยงชินทาโร่อยู่ตลอด จนทำให้ชินทาโร่รู้สึกหงุดหงิดมาก ที่มินาโตะยังไม่ยอมเปิดใจกับเขาตรงๆสักที ชินทาโร่เลยพยายามรุกแบบจัดเต็มเพื่อให้มินาโตะหายเกร็งกับตัวเองแต่ก็ไม่ไหวโดนขัดจังหวะเข้าจนได้พอคุณน้องสาวดันโทรเข้ามาหาชินเพื่อตามให้ชินกลับบ้านไปซ่อมตู้เย็นซะก่อนชินเลยอดกินมินาโตะไปตามระเบียบเฮ้าน่าสงสารนะพ่อหนุ่มหลังจากวันนั้นชินทาโร่ก็ไม่ว่างมาหามินาโตะเลยสักวันทำให้มินาโตะเครียดหนักมากคิดว่าชินทาโร่กำลังงอนเรื่องที่เขาไม่ยอมให้กลับไปค้างคืนที่บ้านแน่ๆมินาโตะเลยพยายามส่งข้อความไปง้อแบบอ้อมๆโดยการบอกว่าจะชวนให้มากินหอยย่างด้วยกันแต่ก็ต้องแห้วแดกไปนะจ๊ะเพราะชินทาโร่นั้นติดธุระไม่ว่างไปหามินาโตะเหมือนเดิมจนหลายวันผ่านไปในที่สุดชินทาโร่ก็แวะมาหามินาโตะที่ร้านจนได้แต่เขาก็มีท่าทางเฉยชาและบอกว่าห้ามมินาโตะเข้าไปยุ่งด้วยเพราะเขาจะนั่งอ่านหนังสือที่โรงรถเงียบๆคนเดียวพอมินาโตะได้ยินก็งอนตุ๊บป่องคิดว่าชินทาโร่เริ่มจะเบื่อเขาแล้วแน่ๆเลยทำท่าทางแบบนี้โอ้โหลุงมโนแจ่มสุดพองอนไปงอนมาก็เผลอหลับไปเองซะงั้นชินทาโร่เลยได้มีโอกาสนั่งมองหน้าคุณแฟนด้วยความคลั่งรักขั้นสุดชนิดที่ว่าถ้ากลืนลงท้องได้คงทำไปนานแล้วส่วนมินาโตะที่เพิ่งลืมตาตื่นขึ้นมาพอเห็นว่าชินทาโร่กำลังนั่งจ้องหน้าเขาอยู่เขาก็เริ่มรู้สึกเขินมากจนทำท่าโวยวายกลบเกลื่อนอาการเขินๆทางฝั่งชินก็ไม่แผ่วเลยสักนิดรีบชมคุณแฟนว่าหน้าตอนนอนนั้นน่ารักมากเลยนะจ๊ะเบบีพร้อมกับรีบจูงมือมินาโตะไปที่แห่งหนึ่งแล้วบอกว่าให้มินาโตะหลับตาเพราะเขามีเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่ไฟกระพริบเตรียมเอาไว้ให้นะจ๊ะพอลืมตาตื่นขึ้นมาก็เห็นว่าอาสึกะชินทาโร่และคุณน้องสาวได้จัดปาร์ตี้ฉลองวันเกิดให้กับเขานั่นเองทำให้มินาโตะถึงกับงงหนักเพราะเขาก็ลืมไปแล้วว่าวันนี้ก็คือวันเกิดของตัวเองชินทาโร่ก็ไม่รอช้ารีบหยิบของขวัญวันเกิดที่ตัวเองเตรียมเอาไว้ให้มาให้กับมินาโตะนั่นก็คือไม้กวาดพื้นพร้อมที่ตักขยะแต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดแค่นี้นะจ๊ะพอชินทาโร่ยังมีเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือแทนแทนแทนนาฬิกาข้อมือสุดคูลที่มินาโตะเคยบ่นว่าอยากได้นั่นเองจ้า มินาโตะตกใจเพราะดูจากนาฬิกาแล้วคงราคาแพงมากแน่ๆเลยบ่นชินด้วยความเป็นห่วงแต่ชินก็ไม่แคร์เพราะตลอดหลายวันที่ผ่านมาเขาไปทำงานพาร์ทไทม์สอนพิเศษที่เดียวกับชูคุงเพื่อเก็บเงินมาซื้อนาฬิกาให้กับคุณแฟนสุดที่รักของเขา แฟนดีเด่นขั้นสุดชินรีบหยิบนาฬิกาข้อมือไปสวมให้กับมินาโตะพร้อมกับสัญญาว่าต่อไปนี้ทุกๆปีเขาจะอยู่ฉลองวันเกิดกับมินาโตะแบบนี้ตลอดไป มินาโตะได้ยินก็รู้สึกซึ้งใจมากที่ชินทาโร่ดูแลเอาใจใส่เขามากมายขนาดนี้ทั้งสองคนยืนยิ้มให้กันอย่างมีความสุขจากนั้นทั้งสี่คนก็นั่งฉลองวันเกิดด้วยกันอย่างสนุกสนานและจบลงด้วยการถ่ายรูปคู่เป็นที่ระลึกด้วยกันในวันนี้หลังจากปาร์ตี้วันเกิดจบลงแล้วอาสกากับคุณน้องสาวก็ขอตัวกลับบ้านไปก่อนเหลือแต่ชินทาโร่ที่ยังคงรอพูดบางอย่างกับมินาโตะอยู่แต่ก็โดนเสียงโทรศัพท์เจ้ากรรมดังขึ้นมาขัดจังหวะซะก่อนทำให้มินาโตะต้องรีบขอตัวออกไปรับสายจนรู้ว่าคนที่โทรมาหาเขาก็คืออาจารย์ซาคุมะนั่นเองจ้า ชินทาโร่ได้ยินก็หึงหนักมาก รีบพุ่งตัวเข้าไปกอดมินาโตะเอาไว้แน่นพร้อมกับค่อยๆเข้าไปจูบที่ต้นคอของมินาโตะอย่างช้าๆจนมินาโตะถึงกับสะดุ้งตกใจที่จู่ๆก็ถูกชินจู่โจมอย่างกระทันหันแบบนี้ มินาโตะรีบกดวางสายจากอาจารย์ซาคุมะทันที และหันมาดุคุณแฟนจอมหื่นว่าอย่ามาจ้อแจ๊ตอนนี้จะได้ไหม แต่ชินทาโร่ก็ don't care บอกว่าตั้งใจทำแล้วจะทำไมพร้อมกับรีบเข้าไปลากกระเป๋าเดินทางใบเบิ่มๆออกมาบอกว่าเขาไม่มีที่ให้กลับไปอีกแล้ว เพราะงั้นเขาจะอยู่ที่บ้านของมินาโตะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป มินาโตะที่เจอ skill การรุกแบบจัดหนักของชินทาโร่ก็อึ้งแดกไปเลยสิจ๊ะ คิดไม่ถึงว่าไอ้แฟนเด็กคนนี้จะจู่โจมเขาอย่างกระทันหันแบบนี้ได้ เขาเลยรีบเข้าไปถามชินทาโร่ให้แน่ใจว่ามันหมายความว่ายังไงกันแน่ที่บอกว่าจะมาอยู่ด้วยกันน่ะ ชินทาโร่ก็ไม่สะทกสะท้านแต่อย่างใดได้แต่ตอบหน้าตายกลับไปว่าบ้านเขาต้องปรับปรุงใหม่ ช่วงนี้เลยต้องไปอาศัยอยู่ที่อื่นชั่วคราว แถมบ้านที่ไปอยู่นั้นก็แคบมากมากขนาดที่ห้องส่วนตัวก็แทบจะไม่มีเลยทีเดียว มินาโตะได้ยินก็งงหนักไม่เข้าใจว่าแล้วทำไมเองจะต้องมาพักที่บ้านกระผมด้วยครับเนี่ย แต่ชินก็ don't care บอกว่าขออนุญาตพ่อกับแม่แล้ว ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี แถมคุณแม่ยังฝากจดหมายมาให้มินาโตะอีกด้วย โอ้ย feel แม่สามีลูกสะใภ้สุด มินาโตะที่เจอจดหมายจากแม่สามี เอ้ย จากแม่ชินทาโร่เข้าไปก็ถึงกับจนมุม เลยต้องจำใจพาชินทาโร่มาพักที่บ้านตัวเองจนได้ ชินทาโร่รู้สึกกระดี่กระดาออกนอกหน้าแบบสุดๆ คิดว่าคืนนี้นั้นจะต้องได้สวบมินาโตะแล้วแน่ๆแต่ก็ต้องแห้วแดกไปนะจ๊ะ พอตาลุงมินาโตะของเรานั้น รีบวิ่งไปหยิบกุญแจห้องข้างๆออกมาเปิดให้กับชินทาโร่ซะงั้น เอ้า อึ้งแดกกันเป็นแถบๆเลยสิจ๊ะทีนี้ พอนอกจากเจ้าหนูชินจะไม่ได้อยู่ห้องเดียวกับมินาโตะแล้ว ตัวเองยังต้องระเห็จออกไปอยู่ห้องข้างๆแทนซะอีกโธ่โชคชะตาช่างน่าสงสารสุดๆ แต่คิดว่าชินจะยอมจบง่ายๆเหรอ <laughs> ไม่ใช่อย่างแน่นอน พอชินทาโร่นั้นมีแผนเดินเกมใหม่ โดยการบุกเข้ามาทำอาหารเช้าให้กับมินาโตะกิน มินาโตะที่เจออาหารฝีมือปลายจวักของชินเข้าไป ก็ถึงกับโดนตกเข้าอย่างจัง แต่ในขณะที่เขากำลังเคลิบเคลิ้มไปกับรอยยิ้มอันแสนอบอุ่นของชินอยู่นั้น จู่ๆเขาก็ตั้งสติได้ว่าห้ามใจอ่อนกับเด็กคนนี้อย่างเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นเขาได้ถูกจับกินอย่างแน่นอน ชินที่เห็นท่าทางเลิ่กลั่กของมินาโตะก็อดสงสัยไม่ได้ว่ามินาโตะเป็นไรทำไมถึงชอบหลบสายตาเขาจังเลยโธ่ลูกลุงเขากำลังเขินหนูอยู่จ้า หลังจากวันนั้นชินทาโร่ก็ยังคงทำอาหารเช้าให้กับมินาโตะกินทุกวัน แถมยังคอยมาตามตื้อขอให้มินาโตะยกกุญแจสำรองให้กับเขาอีกด้วย แต่มินาโตะก็ใจแข็งไม่ยอมให้กุญแจกับชินทาโร่ไปสักที ชินทาโร่คนจริงก็พยายามงัดมารยาล้อเล่มเกวียนออกมาแบบสุดๆ โดยการเสแสร้งว่านอนไม่หลับเพราะกลัวผี อยากจะขอนอนกับมินาโตะด้วย แต่ก็เหมือนเดิม มินาโตะก็ยังคงไม่หลงกลแผนการของชินทาโร่อยู่ดี โอ้ยมินาโตะยอมให้เด็กมันไปเถอะสงสา นส่วนทางด้านของคู่อาสกากับชูคุงนั้นก็อึมครึมไม่ต่างกันพอนอกจากจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วอาสกายังคงต้องขยันอ่านหนังสือเตรียมสอบอีกด้วยทำให้โมเมนต์หวานๆของคู่รองนั้นแห้งแล้งหนักมากเหลือเกินพอย้อนกลับมาทางฝั่งของคู่รักของเรานั้นก็เริ่มจะมีเค้าลางความหวานมาจางๆแล้วจ้าพอมินาโตะเริ่มใจอ่อนนิดๆบอกว่าจะทำมื้อเย็นให้กับชินทาโร่ได้กินเพื่อตอบแทนที่ชินคอยทำมื้อเช้าให้ตลอดหลายวันที่ผ่านมาชินทาโร่ได้ยินก็ยิ้มแก้มแทบแตกพอดีใจมากที่มินาโตะยอมใช้เวลาร่วมกันกับเขาสักทีเขาเลยเฝ้ารออยากจะให้ถึงวันพรุ่งนี้เร็วๆและแล้วก็ถึงวันต่อมาโอ้โหเร็วสุดชินทาโร่ที่สอนพิเศษเสร็จแล้วเลยพุ่งตัวกลับบ้านไปหามินาโตะด้วยความเร็วแสงส่วนทางด้านมินาโตะเองก็ทำหน้าที่เป็นแม่ศรีเรือนคอยทำอาหารให้คุณสามี ให้คุณแฟนสุดหล่อดินเนอร์ด้วยกันในคืนนี้อย่างตั้งอกตั้งใจแบบสุดๆเป็นจังหวะเดียวกันกับที่ชินทาโร่กำลังเดินทางมาถึงที่หน้าอพาร์ตเมนต์ของมินาโตะพอดีเขาบังเอิญเจอกับคุณปู่คุณย่าที่กำลังแบกกล่องผักหนักๆอยู่ชินทาโร่เลยรีบพุ่งตัวเข้าไปช่วยพยุงเอาไว้ให้ส่วนด้านมินาโตะเองพอได้ยินเสียงคนกดกริ่งหน้าประตูด้วยความดีใจเลยพุ่งตัวไปเปิดประตูให้แต่ก็ต้องเซอร์ไพรส์ขั้นสุดพอนอกจากชินทาโร่แล้วยังมีคุณปู่คุณย่าของเขาที่ดันมาเยี่ยมเขาที่บ้านพอดีพอดีโอ้โหจังหวะละครสุดๆเลยแม่เอ๋ยมินาโตะตกใจมากตั้งตัวแทบไม่ทันที่จู่ๆคุณปู่คุณย่าจะมาหาเขากระทันหันแบบนี้เขาเลยรีบพาคุณปู่คุณย่าเข้ามาพักทานข้าวกันในบ้านต่อพร้อมทั้งพูดคุยถามสารทุกข์สุขดิบกันด้วยชินทาโร่เองพอเห็นว่าโอกาสดีเลยรีบพูดคุยทำความสนิทสนมกับคุณปู่คุณย่าอย่างเต็มที่ส่วนคุณปู่เองก็มีเรื่องมาเซอร์ไพรส์มินาโตะเหมือนกันซึ่งนั่นก็คือเรื่องอพาร์ตเมนต์นี้มีโครงการว่าจะถูกทุบทิ้งเพื่อสร้างเป็นตึกใหม่ในเร็วๆนี้ดังนั้นมินาโตะอาจจะต้องย้ายไปอยู่ที่บ้านหลังเก่าของคุณปู่ชั่วคราวส่วนคุณย่าของเรานั้นก็สาย shipper แบบสุดๆรีบชวนให้ชินทาโร่ไปอยู่บ้านเดียวกับมินาโตะด้วยเลิศไปเลยค่ะคุณย่าชินทาโร่รีบตอบรับด้วยความเต็มใจแบบสุดๆว่าผมไปแน่นอนครับทุกคนสนุกสนานเฮฮาร่าเริงกันแบบสุดๆที่ตกลงทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเหลือก็แต่มินาโตะคนเดียวเท่านั้นที่เขาเลิ่กลั่กขั้นสุดเพราะอุตส่าห์หนีชินทาโร่มาอยู่คนละห้องก็แล้วแต่ไงกลับกลายมาเป็นอยู่บ้านเดียวกันได้อีกแล้วเนี่ยทำใจนะหนุ่มเธอเสร็จชินแน่นอนจ้าหลังจากเคลียร์ทุกอย่างเสร็จหมดแล้วมินาโตะก็พาชินทาโร่มาที่บ้านหลังเก่าของคุณปู่พร้อมกับพาเข้าไปดูห้องที่จะใช้นอนในคืนนี้ชินทาโร่รีบเข้าไปสำรวจภายในห้องทันทีและรู้สึกถูกใจห้องนี้มากๆส่วนมินาโตะเองก็แยกย้ายไปที่ห้องนอนของตัวเองเหมือนกันซึ่งนับจากนี้เป็นต้นไปทั้งสองคนก็ถือว่าอยู่บ้านหลังเดียวกันจริงๆสักทีเลยเป็นเหตุทำให้มินาโตะจะต้องคอยระวังตัวเองมากยิ่งขึ้นเขาจึงได้ตั้งกฎการอยู่ร่วมกันขึ้นมาโดยกฎทั้งหมดนั้นมีผลบังคับใช้ถึงแค่บ้านของชินปรับปรุงเสร็จแล้วก็เท่านั้นซึ่งกฎมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด3ข้อข้อแรกก็คืองานบ้านจะต้องช่วยแบ่งกันทำข้อต่อไปเวลากลับดึกจะต้องติดต่อบอกกันก่อนด้วยชินทาโร่ได้ยินกฎ2ข้อแรกก็ตอบตกลงด้วยความเต็มใจแต่พอได้ยินกฎข้อสุดท้ายเท่านั้นแหละที่บอกว่าแยกห้องกันนอนนะจ๊ะชินก็ถึงกับโวยวายขั้นสุดบอกว่าขอคัดค้านนะครับผมทางด้านตาลุงมินาโตะเองก็ไม่ยอมบอกว่าถ้าอายุยังไม่ถึง18ปีอย่ามาทำเป็นพูดเยอะยังไงเขาก็จะไม่อนุญาตไฟ ชินทาโร่ดีก็ถือกับเซ็งหนักที่สุดท้ายเขาก็เถียงสู้มินาโตะไม่ได้อีกแล้วโธ่น่าสงสารนะลูกเอ๋ยหลังจากตกลงกันอยู่ร่วมกันเรียบร้อยแล้วทั้งสองคนก็ต่างแยกย้ายกันไปช่วยกันทำความสะอาดบ้านกันต่อชินทาโร่พยายามหาโมเมนต์หวานๆกับมินาโตะอยู่ตลอดเวลาทั้งตีเนียนจับมือตอนทำความสะอาดห้องครัวหรือแม้กระทั่งตอนเช็ดกระจกเขาก็ออดอ้อนมุ้งมิ้งกินกล่องแก้วกันแบบสุดๆทั้งสองคนต่างหยอกล้อกันไปมาอย่างสนุกสนานจนในที่สุดก็ทำความสะอาดบ้านกันจนสำเร็จจนได้ มินาโตะกับชินทาโร่เลยมานั่งพักกันตรงชานบ้านกันต่อชินจึงได้โอกาสเตาะมินาโตะไม่หยุดบอกว่าหึงนะที่ยุงมากัดมินาโตะได้แบบนี้น่ะเพราะว่ามีเขาแค่คนเดียวเท่านั้นที่จะสามารถสัมผัสตัวของมินาโตะได้โอ้โหมาถึงขั้นหึงยุงกันแล้วนะคะท่านผู้ฟังแต่ชินยังไม่ยอมหยุดอยู่แค่นั้นนะจ๊ะเขารีบเข้าไปจับมือมินาโตะเอาไว้พร้อมกับจ้องมองหน้ามินาโตะด้วยความรักอย่างเต็มเปี่ยมมินาโตะเองก็เช่นเดียวกันเขาถึงกับเคลิบเคลิ้มไปกับใบหน้าอันหล่อเหลาของชินจังชินจังได้โอกาสเห็นว่ามินาโตะกำลังเคลิ้มเคลิ้มก็จัดไปเลยสิจ๊ะรีบจับกดลงพื้นทันทีเพราะอยากทำมานานแล้วมินาโตะก็ทำเป็นใจแข็งพยายามเก็บอารมณ์แบบสุดๆจนชินทาโร่ทนไม่ไหวบอกว่าเขาขอรางวัลจากการเป็นเด็กดีช่วยทำความสะอาดบ้านจะได้ไหมมินาโตะรู้ทันว่าเจ้าหมาป่าในคราบของลูกแกะคนนี้จะต้องมีแผนร้ายอยู่ในใจแน่ๆเลยรีบดักทางเอาไว้ก่อนโดยการรีบหยิบกุญแจบ้านสำรองที่ชินจังอยากได้เอามาให้ชินจังเห็นก็ดีใจมากรีบตะครุบหยิบกุญแจมาอย่างรวดเร็วพร้อมทั้งเอามานั่งดูด้วยความกระดีกระดาแบบสุดๆที่ในที่สุดมินาโตะก็ยอมมอบกุญแจที่เหมือนกับเป็นตัวแทนของพวกเขาสองคนให้กันแบบนี้มินาโตะกับชินทาโร่ในที่สุดก็ได้มีโอกาสใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในฐานะคนรักจริงๆสักทีส่วนคู่ของอาสกากับชูคุงนั้นหนทางยังอีกยาวไกลนักแต่พวกเขาจะสามารถปรับตัวเข้าหากันได้ไหมมาร่วมลุ้นและให้กำลังใจทั้งสองคู่กันได้ในตอนต่อไปนะจ๊ะเพื่อนๆเอ๋ยยาฮูจบกันไปแล้วจ้ากับตอนที่1และ2เป็นยังไงกันบ้างคะสนุกกับการฟังสปอยกันหรือเปล่าเอ่ยส่วนเพื่อนๆคนไหนที่กำลังตกหลุมรักชินทาโร่เจ้าหนุ่มจอมอ่อยก็สามารถติดตามให้กำลังใจเขาได้ในตอนต่อไปนะจ๊ะส่วนตอนต่อไปจะมาเมื่อไหร่นั้นเพื่อนๆที่น่ารักคอยติดตามช่องของไอเอาไว้ให้ดีๆเลยนะรับรองว่าไม่นานเกินรอแน่นอนจ้าแต่สำหรับวันนี้ไอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอขอบคุณทุกไลค์และทุกคอมเมนต์ที่ส่งกำลังใจมาให้ไอตลอดเลยนะรักทุกคนเหมือนเดิมจ้าบ๊ายบาย